สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวมินทิตาบวรอันตโรจน์ชั้นม สามทับห้า เลขที่ สามสิบแปด ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำสิ่งประดิษฐ์ จากเชือกค่ะ อันนี้ก็จะทำเป็น แก้วใส่ของค่ะ ที่แบบใช้เชือกตกแต่งนะคะ แรงบันดาลใจก็คือ เคยเห็นพ่อทำครั้งหนึ่งค่ะ ก็เลยอยากทำเองบ้าง และอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ก็มีแก้วพลาสติกที่ใช้ไปแล้วนะคะ แล้วก็มีเชือกสี ของตกแต่ง กรรไกร แล้วก็เทปค่ะ เทปอันนี้เป็น ยี่สิบสี่ มิลนะคะ ความหนา ตัดออกเป็นสี่มุมเลยค่ะ แล้วก็เวลาแกะนะคะ แกะแค่ครึ่งเดียวพอขาพับไว้ ถ้าแกะหมดเดี๋ยวกาวแห้งค่ะ กาวแห้งก็จะเป็นเรื่องค่ะ เพราะว่าต้องติดกาวใหม่อีกรอบนึงนะคะ แล้วก็หยิบเชือกมาเส้นหนึ่งค่ะ แล้วก็ติดไปเลย ม้วนนะคะ ดูให้ดีค่ะ เดี๋ยวเชือกมันทับกัน และด้วยความที่แก้วมันเบามากค่ะ แล้วมันทำให้ตั้งอยู่เฉยๆยาก ก็เลยเอา กล่องยาสีฟันนะคะ ที่ยังไม่ได้แกะมาไว้ตรงกลางค่ะ ให้มันถ่วงน้ำหนักไว้ ตอนนี้ก็ไปต่อที่เส้นที่สองเลยค่ะ ตอนก่อนต่อเส้นที่สองก็อย่าลืมตัดตรงปลายเส้นแรกนะคะ พอดีว่ามันเป็นปุ่ม พันมาได้เส้นหนึ่งส่วนสี่ของแก้วแล้วนะคะ ก็ดึงเทปออกได้เลยค่ะ แล้วก็ม้วนต่อเลยค่ะ ยาวๆไป แล้วก็นะคะ หยิบเทปมาอีกครึ่งหนึ่งค่ะ ติดให้ตรงตามแนวเทปเดิมนะคะ อันนี้พักดื่มกาแฟนิดนึงค่ะ อร่อยค่ะ จิมินนะคะ จิมิน ก็ม้วนเชือกต่อเหมือนตอนแรกเลยนะคะ ก็ม้วนให้ไปถึงก้นแก้วเลยนะคะ ส่วนนี้นะคะใช้เป็นกาวเย็นค่ะ เป็นกาวยางเย็น บีบเป็นจุดๆไว้ค่ะ ขั้นตอนนี้เอากระดาษมารองนะคะ เดี๋ยวโซฟาเลอะค่ะ แล้วก็ตัดค่ะ แล้วก็ติดให้เรียบร้อย ต่อมานะคะ ก็เอาทำตรงก้นแก้วไว้ด้วยค่ะ ที่เราเว้นไว้ เรียบร้อยค่ะ สวยงาม ต่อมานะคะ ก็เอาของตกแต่งตะมุตะมิ ฟุงฟิง ฟุงฟิง งงอิ งงอิ มาติดนะคะ นี่ก็เป็นดอกไม้สีชมพูค่ะ ดอกไม้สีม่วงค่ะ อันนี้เป็นดอกใหญ่หน่อย ก็ติดห่างๆกันเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ แก้วใส่ของที่มีสีสันสดใสสวยงามของตกแต่งน่ารักตะมุมุงิคุคิค่ะ ก็ค่ะก็นี้หน้าคนทำนะคะ ไม่ต้องไปสนใจค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังค่ะ